ไอดอลของน้องคือใครครับ
คอรีเฮนรี่ครับ
ปามี่ค่ะหนูชอบวงโฟอีฟค่ะ
ชอบบอดี้สแลมค็อกเทลครับ
คนที่นั่งอยู่ตรงกลางครับที่เป็นกรรมการครับ
เขาเป็นใครอ่ะ
อาจารย์แป๊บครับเขาเป็นมือเบส
ใครเป็นไอดอลของเซฟ
อ๋อตัวผมเองครับผม
เพราะอะไรถึงเป็นตัวเอง
คือมีน้องๆหลายคนเขาบอกว่าผมเป็นไอดอลของเขาผมเลยเลือกที่จะเอาตัวผมเป็นไอดอลตัวผมเองด้วยเหมือนกันครับผม
พี่เซฟครับ คนเมื่อกี้เลยครับ
อ่ะเพราะอะไรถึงชอบพี่เขา
ตึงที่สุดแล้วในแบบ backup มือกลองแบบเก่งมากโคตรเฟี้ยว
ชอบพี่พิกซี่ทุกคนเลยค่ะ พี่เขาสวยเก่งตัวแม่ตัวมัม
วันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้มาเป็นแชมป์ The Power Band สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่นสี่ครับ
วันนี้มาดู The Power Band ซีซั่นสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
มาเชียร์เพื่อนเหรอครับ
ก็มาดูงานนิดหน่อยครับพอดีผมก็แชมป์เก่าอะฮะ
เล่นเพลงอะไรไป
ลืมไปแล้วว่าลืมยังไงกับรักโกรธฮะ
Let the music power your world เป็นได้สุดเป็นไปได้ด้วยพลังแห่งดนตรี แบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง รุ่นได้แก่รุ่นมัธยมศึกษาและรุ่นบุคคลทั่วไป The Power Band เป็นเวทีที่สร้างแรงบันดาลใจ และเปิดโอกาสให้นักดนตรีรุ่นใหม่ มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถ ดูรายละเอียดและกติกาการแข่งขันเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิก ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เดอะพาวเวอร์แบนด์